สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ The Gallery Huahin ค่ะ และนี่คือ The Gallery Huahin ค่ะ The Gallery Huahin นะคะ เป็นหนึ่งใน museum นะคะ ที่หัวหินที่สวยที่สุดโดยที่ได้รวบรวมผลงานศิลปะหายากนะคะ แล้วก็รถคลาสสิกที่หาดูได้ยากมากๆ แต่ว่าสามารถมาดูได้ที่นี่เลยค่ะ The Gallery ค่ะ และวันนี้นะคะคือวันที่ 19 กันยายนค่ะ ก็คือวันพิพิธภัณฑ์ไทยนะคะ ซึ่งเป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ หรือว่ารัชกาลที่ 5 ของเรานั่นเองค่ะ ได้พระราชทานนะคะ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาตินะคะ ให้กับประชาชนเป็นครั้งแรกค่ะ และในโซนนี้นะคะก็จะเป็นภาพจากศิลปินแห่งชาติค่ะ ที่ได้มารวมไว้หลากหลายนะคะ ให้พวกเราได้ชมกันโดยที่ภาพเหล่านี้นะคะ ก็จะมีการผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนตามคอลเลกชันนะคะ จะอยู่แค่ช่วงช่วงหนึ่งนะคะ และโซนนี้นะคะก็คือผลงานศิลปะจากหมู่บ้านศิลปินหัวหินนั่นเองค่ะ โดยที่ใครนะคะที่ชื่นชอบและก็รักในผลงานศิลปะสามารถแวะมาชมที่โซนนี้ได้นะคะ โดยที่โซนนี้ของทุกๆชิ้นนะคะ มีจำหน่ายนะคะ ก็คือของทุกๆชิ้นในนี้ก็คือสามารถซื้อกลับบ้านได้นะคะ แล้วแต่เราชอบนะคะ ใครอยากสะสมเป็นแบบไหนก็สามารถเลือกช็อปกันได้ที่นี่โดยที่ The Gallery Huahin นะคะ นอกจากภาพผลงานศิลปะนะคะ จากศิลปินแห่งชาติศิลปินต่างประเทศ หรือว่าศิลปินต่างๆ ที่อยู่ในหัวหินนะคะ ก็ยังจะมีที่เป็นรถคลาสสิกค่ะที่หาชมได้ยากมาก ๆเลยนะคะ สามารถแวะมาชมได้นะคะที่ The Gallery Huahin นะคะ ที่ชั้น 2 บลูพอร์ตหัวหินนะคะ เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่ 11 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาเลยค่ะ